สวัสดีครับ วันนี้ลุงเจริญจะมาตัดเสาหลังคาโรงรถนะครับ หลังคามันผุข้างล่างนะครับ ตรงตีนที่ เพราะว่าตรงนี้น้ำท่วม เห็นหรือเปล่าครับที่แดงๆเนี่ย น้ำท่วม ลูกค้าก็เลยให้มาตัดเสาผุเพื่อจะตัดต่อนะครับ
เชื่อมก่อน
นี่เราต้องค้ำก่อนนะครับ ต้องค้ำโครงหลังคาเดิมก่อน หาเหล็กเสามาค้ำแล้วเราค่อยตัดนะครับ แล้วก็หาเหล็กมาต่อ ถ้าจะทำใหม่ก็เรื่องใหญ่นะครับ หลังคาสมัยแต่ก่อนมันโครงมันใหญ่ ใช้เหล็กเยอะนะครับ อันนี้ก็หาวิธีลู่ทางก่อน ที่จริงมันก็ไม่ยากครับ แค่เราค้ำให้ดี เราก็ตัดตรงข้างล่างออกก็ เราก็หาเหล็กมาเชื่อมใหม่ได้นะครับ อันนี้เราก็เชื่อมเสาค้ำไว้ก่อน ค้ำกับตัวคานข้างบนนะครับ นี่เป็นโรงจอดรถนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด นี่นะครับ ตรงนี้มันผุ เขาทาสีกันสนิมไว้นะครับ เราต้องเคาะปูนออกก่อน เคาะปูนแล้วก็ตัด ใช้ลูกหมูหรือว่าหินเจีย 4 นิ้ว ขนาด 4 นิ้วตัดได้ครับ เนี่ยค่อยๆตัดไปก่อน อันนี้พอดีเหล็กมันไม่มีนะครับ ลูกค้าเขาก็ เราก็โอเค เอาเหล็กกล่อง 2 นิ้ว กล่อง 2 นิ้ว 4 อันมารวมกันแล้วก็มาต่อนะครับ ที่จริงเราก็ต้องเอาเหล็กกลมมาต่อเหมือนเดิม แต่ลูกค้าเขาเป็นคนคุยง่ายนะครับ แล้วบอกเดี๋ยวจะหล่อปูนเอานะครับ อันนี้เราก็ต้องแงะออกก่อน สกัดปูนออก อันนี้เขาเรียกงานซ่อมนะครับ นี่เราตัดแล้วก็ต่อเข้าไป ต่อไปแล้วก็เชื่อม ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ทำไปด้วยแก้ไปด้วย ทำงานทุกอย่างมันก็มีอุปสรรคปัญหาทั้งนั้นแหละครับ มันไม่ได้ทำอย่างที่เราตั้งใจไว้ มันไปพบปัญหาข้างหน้าตลอด อันนี้ก็คือตัดเหล็กสั้นไป ต้องมานั่งต่อเสานั่นเองนะครับ ตัดเหล็กที่จะมาต่อสั้นไป อันนี้ก็ทาสีกันสนิม เดี๋ยวลูกค้าก็จะเท เอาปูนมาก่อรอบเองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมลุงเจริญนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ลุงเจริญนะครับ เผื่อจะเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ